สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ครับ2โครินธ์บทที่5ข้อ15ภายใต้หัวข้ออยู่เพื่อพระคริสต์ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย โปรดฟังอีกครั้งครับ และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย พี่น้องครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของชีวิตที่อยู่เพื่อพระเยซูนะครับ หลายคนอาจจะกวนใจมากเพราะอะไรครับเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมต้องมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น แต่พระวจนะพระเจ้านะครับท่านอัครทูตเปาโลเขียนไปเพื่อที่ให้ พี่น้องที่อยู่ที่โครินธ์ว่า พระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพื่อที่เราจะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป นี่คือสาระสำคัญของพระคัมภีร์ตอนนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า พระเยซู สิ้นพระชนเพื่อที่เราจะมอบถวายทุกสิ่งคืนแด่พระองค์ พูดกันตรงๆนะครับว่าพระคริสต์สิ้นพระชน เพื่อพระองค์เองครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูเหมือนย้อนแย้งและดูเหมือนว่าพระเยซู จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเพราะอะไรครับคนอะไร ตายเพื่อตัวเอง พี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดู ว่าแก่นแท้ของความบาป ก็คือเราผิดพลาดที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าพี่น้องเห็นด้วยไหมครับเราผิดพลาดที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าและนี่คือแก่นแท้จริงๆแล้วถ้าเราถามว่า จุดมุ่งหมายสูงสุดที่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่ออะไรครับพี่น้องคงตอบได้นะครับก็คือเพื่อถวายเกียรติพระองค์เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ฉะนั้น แก่นแท้ความบาปคือ การไม่ถวายเกียรติ พระเจ้าและที่สำคัญก็คือว่าไม่ได้ถวายเกียรติพระบุตรของพระองค์ เรารู้ครับว่าพระเยซูได้มาสิ้นพระชนเพื่อเราแบกรับเอาความผิดบาปของเราไป และปลดปล่อยเรา ให้หลุดพ้นจากความผิดบาป ฉะนั้นพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนเพื่อแบกรับความเสื่อมเสียพระเกียรติที่เรากองไว้ เรากองซึ่งความเสื่อมเสียพระเกียรติไว้บนพระวรกายของพระองค์ และนี่ครับคือแก่นแท้ความบาปคือเราไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าเท่าที่เราควรจะทำฉะนั้นการวายพระชนของพระเยซู จึงเป็นการที่ทำให้เรื่องนี้กลับตาลปัตรครับก็คือว่าพระเยซูสิ้นพระชนเพื่อเราจะถวายเกียรติพระเจ้าฉะนั้นกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนเพื่อพระเกียรติของพระองค์เอง ฉะนั้นเรื่องนี้ครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคือว่าหลายคนอาจจะคิดว่าพระเยซูทรงเห็นแก่ตัวหรือพระเยซูหลงตัวเองไปหน่อยจริงหรือเปล่า แล้วก็การทำอย่างนี้เนี่ยนะครับก็คือตายเพื่อตัวเองนะครับมันดูเหมือนไม่ใช่เป็นการกระทำแห่งความรักเพราะเราถูกสอนว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อเราแน่นอนครับในเรื่องของการที่พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อเรานั้นถูกต้อง แต่เหรียญอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นเหรียญนะมีสองด้านเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คืออะไรครับ เหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือการที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อพระเกียรติของพระองค์เองเพื่อเราจะถวายเกียรติพระเจ้าครับ เพื่อเราจะถวายเกียรติพระเยซูครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับหลายท่านนะครับอาจจะเป็นมุมมองใหม่ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา ในเวลาเดียวกันครับเพื่อเราจะถวายเกียรติพระเยซูอย่างถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งก็คือว่า จะพูดก็พูดไม่ผิดนะครับก็คือพระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อเราจะถวายเกียรติพระองค์เพื่อพระเยซูจะ ได้รับเกียรติ ฉะนั้น ไม่มีใครสามารถทำสิ่งที่พระองค์ทำได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทำได้ และ สิ่งนั้นแหละครับถ้าทำเพื่อเราก็คือความรัก พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกัน และพระองค์ก็เป็นมนุษย์เพียงคนเดียว ที่ทรงเป็นพระเจ้า ฉะนั้น พระเยซูจึงทรงมีคุณค่าสูงส่งอย่างที่ประเมินมิได้หรือหาค่ามิได้นั่นเอง พระองค์ทรงงดงามเกินที่จะพรรณนาด้วยคุณงามดีอนุดมสมบูรณ์พร้อม พระเยซูทรงรอบรู้ในทุกสิ่งเหมือนพระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงแสนดี พระองค์ทรงเข้มแข็งอย่างไร้ขีดจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การที่เราได้เห็นรู้จักกับพระองค์ และมีความสัมพันธ์กับพระองค์จึงเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจน่าอิ่มเอมใจ น่าแปลว่ามากกว่าของทุกอย่าง มากกว่าการได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก ท่านอัครทูตเปาโลนะครับกล่าวไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่7ข้อที่8นะครับ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ครับว่า แต่ว่าอะไรที่เคยเป็นกำไรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นการขาดทุนแล้วเพราะเห็นแก่พระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุนเพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้ายอมขาดทุนทุกอย่างและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์เป็นกำไร พี่น้องครับอาจารย์เปาโลถือว่าสิ่งต่างที่ท่านเคยมีอยู่นั้นเป็นเศษขยะเป็นหยากเยื่อ เพื่อท่านจะได้พระคริสต์เป็นกำไร ฉะนั้นคำพูดที่ว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเราจะได้อยู่กับพระองค์ไม่ได้หมายความว่าเพื่อเราจะได้ช่วยพระองค์นะครับ พระเยซูเองไม่จำเป็นต้องให้มือมนุษย์มารับใช้ นะครับเหมือนกับว่าพระเยซูเนี่ยขาดมนุษย์ไม่ได้มันไม่ใช่ครับ นะ บุตรมนุษย์มา เพื่อ ปฏิบัติไม่ใช่มารับการปฏิบัติ พี่น้องครับเหตุที่พระเยซูสละพระชนชีพของพระองค์ไม่ใช่เพื่อให้เรามาช่วยพระองค์นะครับ แต่เพราะรักเรา เพื่อที่เราจะมองเห็นและรับรู้ว่าพระองค์ทรงมีคุณค่าสูงส่ง เพื่อที่เราจะถวายเกียรติพระองค์ต่างหาก พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อเราที่อย่าขาด กับความบาป อย่าขาดกับ การทำให้ตัวเองพึงพอใจ อย่างไม่ถูกต้อง ความบันเทิงใจ ทางโลกที่อาจจะนำไปถึงความตาย แต่ให้เราเนี่ย อิ่มเอมใจในพระเจ้า ให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าให้เรามีความสุขมีพระพรที่มาจากพระเจ้า นั่นแหละครับ ให้เราที่จะชื่นชมในความงามพระสิริของพระเจ้า พี่น้องครับเรา จึงได้รู้ว่าเราเป็นที่รักครับ และรวมทั้งพระองค์ก็จะได้รับพระเกียรติ อันนี้คือ หลักสำคัญในการอยู่เพื่อพระเยซู เราอยู่เพื่อพระเยซู เพราะที่ว่าเราปรารถนาที่จะถวายเกียรติพระเยซู ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ที่ท่านอัครเปาโล ท่านถือว่าสิ่งต่างที่ท่านเคยมีมาในโลกนี้นั้นเป็นสิ่งที่เหมือนหยากเยื่อเป็นเศษขยะ เพื่อว่า ท่านอยากจะรู้จักกับพระเยซู ในการรู้จักกับพระเยซูนั้น เป็นกำไรชีวิต ขอบคุณพระเจ้า ที่ข้าพหลายได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ และได้เรียนรู้ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพราะความรักที่ มีมาถึงเราทั้งหลาย และในวันเดียวกัน การที่เราทั้งหลายจะต้องกลับไปถวายเกียรติพระเยซูยกย่องพระเยซู และ ให้พระองค์เป็นผู้นำชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ไถ่และเป็นพระผู้ช่วยรอด ขอพระเจ้าทรงโปรดให้พี่น้องที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ จะได้รับพระพร แห่งการถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อที่พระองค์จะทรงโปรดปราน กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ คือได้อยู่กับพระเยซู ผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ผู้เดียวที่ข้าสรรเสริญ ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิด แค่ได้รับการฟื้นใจ มีกำลังเรียวแรงขึ้นใหม่ เติมเต็มสิ่งที่หายไป ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคืออยู่กับพระองค์ ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิด คือได้รับการฟื้นใจ มีกำลังเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ เติมเต็มสิ่งที่หายไป ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคืออยู่กับพระองค์ ขอเพียงได้นมัสการ อยู่กับพระองค์ทุกวันคืน ขอเพียงได้นมัสการ อยู่กับพระองค์ทุกวันคืน ข้ารักพระเยซู ผู้เป็นความหวังของข้า ทรงดูแลทุกครา ในยามที่ข้าท้อ ใจ ทรงช่วยเหลือทุกความต้องการ สิ่งดีๆพระองค์ประทาน สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคืออยู่กับพระองค์